อันนี้โทษนะพี่อันนี้พี่เช่าเช่าที่ไหนมาครับ
เข้าตามเพจเลย
อ๋อเช่าตามเพจเหรอ ถ้าถ้าแท้เหรียญนี้นี่ผมบอกเลยเล่นเป็นแสนนะ อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกัน วัดใจไหมพี่
เข้าใจเอา
เรียบร้อยเลยพี่ เพราะอย่างที่บอกว่าหลังๆเนี่ยของเก๊ทำมาเนี่ยคมกริบเลยไหมฮะรายละเอียดชัดเจนเลยฮะแต่ถ้าเราดูอย่างเงี้ยคือไม่เห็นร่องรอยลาเลยเนี่ยมันมันมันแปลกนิดนึง อันนั้นหมดไป สองพัน นี่หมดไปอะไรฮะ
หมื่นขึ้น
หมื่นหนึ่ง พระเดี๋ยวนี้มีหลายเพจเขาก็ไลฟ์สดกันนะถ้าเราไปเช่าอย่างเงี้ยคือได้เงินพี่ อันนี้คือไปเช่าด้วยกันมาปะครับ
ปู่ให้มา
ของตาของพ่ออะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าไปเช่ามาก็อย่าไปเช่าแล้วกัน องค์นี้นะฮะมาเช็ครอบแรกเนี่ยอยู่ในกรอบ เอาไว้ดูปุ๊บ ผมบอกว่า
พระบวม
อันนี้เป็นพระที่ดูยากแต่ด้วยความที่พอเราเจอพระบ่อยเนี่ยมันทำให้เราเห็นบางอย่างที่เป็นเป็นจุดที่สำคัญ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้กับรายการใหม่นะครับอย่างนี้ต้องเช็คนะครับก็จะมาเช็คพระนะฮะแล้วก็เช็คคนที่เอามาดูด้วยนะว่าเออพระเนี่ยพระแท้ไหมนะครับแล้วก็มีประสบการณ์อะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยจะมีแบบ action ยังไงถ้าเราบอกว่าเอออันนี้ไม่แท้อันนี้แท้อาจจะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพี่เชิญเลยครับพี่ เอาพระมาเช็คเนี่ยมาไกลไหมพี่
ก็อยู่อ้อมน้อยครับผม
โอเคครับอยู่อ้อมน้อยก็ไม่ไกลเนาะ นี่เดี๋ยวผมให้ให้กล้องดูก่อนเนาะที่มาดูเนี่ยส่วนมากจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหมดเลยนะครับก็จะมีแบบสมเด็จโตหลวงพ่อลุ่งด้วยนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อคูณนะฮะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหมดเลยเนาะอันนี้โทษนะพี่อันนี้พี่เช่าเช่าที่ไหนมาครับ
เข้าตามเพจเลย
อ๋อเช่าตามเพจเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไอแอปสีดำปะ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ได้อ้าวแล้วแล้วเช่าที่ไหนอะเช่าเช่าที่ไหนมา
ที่เขาไลฟ์สดขายอะพี่
แอปไหนแอปดำแอปฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าอ๋อโอเคฮะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็จะมีอ่ะผมดูชุดกล่องนี่ก่อนแล้วกันไอชุดกล่องเนี่ยที่เราเห็นนะอ่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่มีล็อกเก็ตเนี่ยกับสมเด็จปกโพเนี่ยอันนี้ยังไม่แท้นะครับก็ปกติเนี่ยพระเขาจะไม่มีชุดแบบนี้เนาะพี่ต่อไปนะฮะเนี่ยกล่องเหรียญล้อแม็กเนี่ยอันนี้กล่องเขาก็ไม่แท้นะครับนะฮะส่วนตัวองค์พระเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลือนะพี่สองกล่องนี้นะครับนะฮะจัมโบ้สองกับกระหนกข้างก็ยังไม่แท้นะฮะอันนี้คือไม่แท้ทั้งกล่องทั้งพระเลยอย่างนี้พี่เดี๋ยวผมหยิบอย่างนี้พี่ดูฮะองค์เนี้ยอ่ะพี่ลองถือนะครับแล้วพี่พี่ลองดมดู พี่ได้ได้กลิ่นอะไรไหม
ได้กิน
ผมเนี่ยจมูกแดงไงฉุนเลยพี่ คือมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบผงมวลสารเพิ่งกดใหม่ๆอ่ะพี่มันจะมีกลิ่นพวกผงเกสรดอกไม้อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
คือกลิ่นแรงมากซึ่งวันนี้ผมไม่สบายด้วยผมได้กลิ่นแบบฉุนเลยฮะ
อ๋อ
พี่ได้กลิ่นไหม
ได้กินครับพี่
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือยังไม่ยังไม่แท้เนอะเพราะว่าพระเนี่ยเขากดมานานแล้วฮะจริงๆกลิ่นพวกนี้มันน่าจะหายไปแบบตั้งนานแล้วเพราะพระมันอยู่ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วพี่นะครับอันนี้ผมวางไว้ก่อนนะ
ครับผม
องค์นี้เนี่ยเป็นจัมโบ้หนึ่งหมดเลยนะฮะสององค์นี้นะฮะถ้าแท้นี่องค์เป็นล้านเลยนะอันนี้ก็ยังไม่แท้นะพี่ส่วนองค์นี้เป็นจัมโบ้สองนะฮะอันนี้พระเขาบวมเลยพี่ของแท้เขาคมกว่านี้นะฮะพระบวมแบบนี้เนี่ยดูจากตาเปล่าเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพระเนี่ยยังยังยังไม่เข้าพิมพ์นะอันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับ ต่อไปนะฮะอันนี้เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับผิวเนี่ยดูจากผิวนะดูจากพิมพ์พระก็ยังไม่ได้นะครับเหรียญนี้ก็ยังไม่แท้นะฮะผมวางไว้นี่นะอันนี้ปลดหนี้สององค์นะยันนะเนี่ยบวมเลยพี่อันนี้ชอบเช่ามาแพงไหมพี่ถามก่อน
ไม่ครับ
เช่ามาแต่ละองค์เกิน
หลักหลักร้อยครับ
อ๋อโอเคฮะก็ก็ถือว่ายังยังตัวเลขยังไม่ได้สูงมากโอเคนะครับอ่ะผมไปต่อนะฮะอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นกล่องปลดหนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับนะพระเขาบวมมากอันนี้ติดที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้แต่ไม่ที่หนึ่งไม่รู้ที่ไหนเนาะเดี๋ยวนี้สติกเกอร์เนี่ยกับกล่องเนี่ยเขาก็หาซื้อได้แล้วพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะอันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับอันนี้ทองไม่ใช่ทองมั้งเนี่ย นี่น่าเป็นไมคอนมั้ง
ไม่แน่ใจ
นะฮะนี่น่าจะเป็นไมคอนนะพี่อ่ะผมวางไว้ก่อนนะฮะอันนี้เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เหรียญเหรียญนี้มีบัตรด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าถ้าแท้เหรียญนี้นี่ผมบอกเหรียญเล่นเป็นแสนนะ อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกัน เหรียญนี้รู้สึกว่าจะ story ดีแน่นอนมีบัตรรับรองด้วยพี่ได้มาไงครับพี่
ไปเช่ามาครับ
อ้าวหรือว่าเช่ามาไม่มีมีประสบการณ์ไหม
ไม่มีครับ <laughs> จากไลฟ์สด
เช่าเช่าจากจากไหนมาฮะ ในในในอ๋อในในแอปแอปหนึ่งเนาะ
เอฟไลฟ์สดใช่ครับ
โอเคครับก็อย่างนี้ผมบอกพี่ฮะถ้าแท้เนี่ยผมบอกเหรียญเนี้ยเป็นแสนนะแล้วก็มีบัตรรับรองด้วยนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าพระเนี่ยถ้ามีบัตรบางทีก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระแท้ทุกองค์นะอย่างเนี้ยอย่างองค์เนี้ยมีบัตรรับรองเนอะก็ก็ไม่แท้นะครับอ่าผมบอกพี่ตรงๆแล้วกันเนาะอย่างนี้ไปคืนเขาได้ไหม
ครับ ไม่ได้เลย
เอาหรอ
ใช่
วัดใจนะพี่
วัดใจเอา
โอ้อ่ะไม่เป็นไรฮะก็เช็คให้พี่ไป ต่อไปฮะเหรียญจิโก้นะฮะเหรียญจิโก้นะครับเหรียญนี้ก็ยังไม่แท้นะฮะร้านเดียวกันหมดเลยปะ
หลายร้านอยู่
อ๋อนะครับอ่ะผมวางไว้นี่นะครับอันนี้เม็ดแตงนะฮะ ของหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้นะเพราะพระมันบวมมากเลยพี่อ่ะผมไปต่อนะพี่หลวงพ่อคูณนะครับไม่ได้เลยพี่เพื่อนพี่นั่งอ่ะจ่อยแล้วเอาแล้วแล้วของกูจะเหลือไหมเนี่ย เช่ามาที่เดียวกันไหม คนละที่ใช่ไหมอ่าโอเคไหมวางเลยปึ้งต่อไปนะฮะพอลุงครับโอ้พี่ ผม อย่างนี้ได้พี่ผมวางทั้งหมดเลยนะมีไม่แท้นี่ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ครับผม
อย่างน้อยได้ได้รู้ความจริงนะพี่นะ
ใช่ครับ
หลวงปู่ทิมนะฮะผมบอกให้เหรียญหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะแต่ถ้าเป็นพวกหน้ากากทองคำอย่างเงี้ยแพงนะเป็นล้านนะ
ครับ
เช่ามาอะไรฮะ
เช่า สามร้อย
สามร้อย เรียบร้อยเลยพี่สามร้อย คืออย่างนี้จะบอกว่าพระเดี๋ยวนี้มีหลายเพจเขาก็ไลฟ์สดกันนะคราวนี้ถามว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้วยคืออาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยก่อนที่จะไปเช่าเพราะว่าถ้าเราไปเช่าเนี่ยเสียเงินพี่อันเนี้ยหมดเนี่ย ก็หลายพันเนาะถึงห้าพันไหมพี่
ไม่ถึง
ประมาณกี่พันโทษนะครับ
สองพันสามพัน
สองพันกว่าบาทแต่จริงๆสองสามพันพี่อ่ะก็เอามาเช่าพระแท้ได้นะอย่างที่บอกว่าถ้าเราเจออย่างเงี้ยเออทำไมพระเล่นกันเป็นแสนเป็นล้านทำไมเขาปล่อยหลักร้อยอย่างเงี้ยให้เราลองคิดดูก่อนว่าเอ้ยมันมันความเป็นไปได้มันไม่น่าจะมีอะไรเงี้ยก็ถือว่ามาแนะนำกันไปแล้วกันเนาะนะครับแล้วเช่ามาได้เอาไปใช้พุทธคุณบ้างไหม
ยังครับผม
ไม่มีเลยฮะมีประสบการณ์บ้างไหมองค์ไหน
ไม่มี
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลย
พูดอยู่สองอย่างไม่เลยครับได้เลยครับเช่ามาแต่เพื่อนมีประสบการณ์อยู่ใช่ไหม
น่าจะมีนะ
เอาอย่างนี้เอาพี่จบไปก่อนเดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนพี่ดีกว่าเพราะจริงๆเข้ามาสองคนนะฮะพระเขาเยอะก็เลยต้องดูทีละคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเก็บของพี่ก่อนนะ
ครับผม
วันนี้ถึงว่าพระไม่แท้ก็จริงแต่อย่างน้อยได้พูดคุยกันนะพี่เนาะ
ครับ
ได้ได้รู้ว่าเอ้ยพระที่มีอยู่เนี่ยมัน ไม่แท้นะอะไรเงี้ยยัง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 ได้รู้ความจริงนะพี่
ใช่ ได้ครับ
และนี้ ก็ถึงจะคืนเขาไม่ได้แต่ก็
ก็
ยังเก็บไว้ได้
เก็บไว้
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ คิวต่อไปฮะมาเลยครับสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางพี่เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ นี่เส้นนี้เลยฮะเส้นประสบการณ์ครับ ถือเลยฮะ พร้อมกับเล่าประสบการณ์ให้ FC ฟังหน่อยครับ
ก็มีเกิดอุบัติเหตุครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
อุบัติเหตุที่เกิดนี่เกิดยังไงครับ
เป็น มอไซค์รถยนต์ครับ
พอพอจะไล่ไล่เลียงเหตุการณ์เนี่ยว่ามันจะไปชนกันยังไง
ออกไปซื้อข้าวครับ ก็เขาออกมาจากซอยก็ชน
อ๋อ อ๋อรถรถรถเขาเป็นรถอะไรฮะ
รถยนต์ครับ
แล้วรถรถพี่เป็นรถอะไรฮะ
มอไซค์ครับ
มอไซค์แล้วก็รถยนต์บุบเลย
มอไซค์ฟังครับ
อย่างนี้คนขับก็เรียบร้อยเลยฮะ
มานั้นแค่ศอกถลอกนิดหน่อยครับ
คือมอไซค์พังเลย
พังครับ
เละเลย
ก็ไม่ถึงกับขั้นเละครับ
อ๋อพี่ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร อยู่บ้านครับ
เรียบร้อยเลยเล่ามาทำไมเนี่ยห้อยพระอยู่บ้าน ปลอดภัย
ได้ครับปลอดภัยหายห่วงครับ
อ่ะวางดูพระดีกว่าอะไรอะอยู่บ้านรถพัง
เฮ้ย
เออแต่เพื่อนนี่เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
นอนรักษาตัวไปก่อนครับ
เออสรุปว่าให้ให้เพื่อนเจ็บแทน เพื่อนที่ชนคนนี้ไหม
คนละคนครับ
อ่านึกว่าแบบชนหัวกระทงกระแทกพื้นแล้วพูดตอบอยู่สองคำไม่คุยกับผมเลย ครับใช่ครับไม่รู้ครับ
ไม่มีครับ ใช่ครับ ไม่มี
นี่ยังดีคุยเยอะหน่อย โหนี่องค์องค์ประสบการณ์เรื่องนี้พระที่อยู่ในคอพูดได้ไหมอ่ะ
ได้ครับพี่
บอกได้เนาะ
ได้ได้ครับ
บอกแท้กับไม่แท้แล้วกันเนาะ
ได้
อ่ะอย่างองค์นี้นะครับนี่อันนี้เป็นจัมโบ้สองนะอันนี้เป็นเนื้อเกสรนะถ้าองค์นี้แท้นะเขาเล่นกันเป็นแสนเลยนะ นะแต่อันนี้ยังไม่แท้นะครับนะส่วนอันนี้น่าจะเป็นกรอบไมคอนเนาะ
ครับผม
นะครับองค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญหันข้างสร้างโรงเรียนนะครับอันนี้เป็นเนื้อถ้าเป็นแท้น่าเป็นเนื้อทองคำเนาะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะฮะส่วนองค์นี้ครับเป็นสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดนะฮะพระเนี่ยคมมากเลยนะแต่ว่ายังไม่แท้นะเพราะอย่างที่บอกว่าหลังๆเนี่ยของเก๊ทำมาเนี่ยคมกริบเลยไหมฮะรายละเอียดชัดเจนเลยฮะ แต่ถ้าเราดูอย่างเงี้ยคือไม่เห็นร่องรอยลานเลยเนี่ยมันมันมันแปลกนิดนึงเพราะจริงๆพระมันอาจจะมีลานบ้างธรรมชาตินะฮะไม่น่าก็หลังหรือว่าบางจุดหรือว่ามีตำหนิต่างๆแล้วกันนะครับถ้าเราดูในตำราหรือในหนังสือเนี่ยของของผมเองอ่ะที่ที่ผมแบบเคยให้ข้อมูลไปอ่ะด้านข้างตัวองค์พระมันจะมีร่องรอยตัวตัดที่มาจากบล็อกถ้าเป็นอย่างนั้นนะคือพระแท้แต่เนี้ยผมดูสีผิวเนี่ยน่าจะยังไม่แท้ถ้าแกะมานี่สงสัยเรียบร้อยเลยแสบจมูกใช่ไหม เหมือนกันเลยนี่เช่าร้านเดียวกันไหม คนละร้านอ่าคนละร้านแต่พุทธคุณเหมือนกัน อย่าไปเช่าเลยเสียดายตังค์นี่หมดอันนั้นหมดไปสองพันนี่หมดไปอะไรฮะ
หมื่นขึ้น
หมื่นหนึ่ง แพงอะไรวะ
น่าจะตลับครับพี่
ตลับ
ตัวนี้ชุดนี้หมื่นกว่าบาทหมื่นสอง
อ๋อนี่ซื้อเป็นชุดเลยเหรอเขาขายเป็นชุดเหรอโอ้โหเขาพัฒนาเนาะขายเป็นชุดเลยนะอันอันนี้อันนี้ตลับทองเหรอ
เขาบอกว่าไอ้ตะขอเป็นทองนะ
ตะขอไหนอะ
ตรงนี้ครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมสะสมเฉยๆครับ
โอ้เป็นหมื่นเลยอะ มาเช่าพระที่ร้านเนี่ยของเขามีของแท้ด้วยอันนี้วางไว้ก่อนนะฮะอันนี้จะอย่างนี้จะไปเอาเรื่องเขาไหมอะ
ไม่ไม่ครับ
ไปคืนเขาได้ไหม
เก็บไว้ได้ครับ
เก็บไว้เนาะอย่างนี้ก็คือชุดนี้ไม่แท้นะครับต่อไปเนี่ยเขายังมีอีกอีกประมาณอีกประมาณ
ครับ
สามสี่ กล่องเฮ้ยโอ้โหนี่ รุ่นนี้ นี่มันเสมาหนึ่งแปดนี่เนื้ออะไรฮะ
เช่ามา
เช่ามาเหมือนกัน
พอสะสมอย่างเดียวครับ
ไม่แต่จริงๆพระเขาไม่มีเนื้อนี้นะ จะตกใจทำไมเนี่ย
ก็หากันให้ฟักไปหมด เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนละเว้ย
อ่ะองค์นี้ยังไม่แท้เนาะนะครับแล้วก็จะมีอีกประมาณสี่กล่องเนี่ยคือผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีนะฮะกล่องชุดสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยก็อันนี้ไม่แท้สองกล่องเลยนะครับแล้วก็อันนี้จัมโบ้หนึ่งนะฮะก็เขาไม่มีปิดทองแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับก็ภาพรวมเนี่ยที่ดูวันนี้เนี่ยโอ้โห กลับบ้านพร้อมเพื่อนเลยสบายเลยวันนี้กลับไปก้งกันต่อเลยโอ้โหเครียดเลยนี้แม่ไม่น่ามาเลยคือมาปุ๊บมันรู้ความจริงอะเนาะพอมันรู้ความจริงทีมันเครียดนะไม่เครียดหรอ
ก็ไม่อะไรครับ
อืมก็เอาถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็แนะนำว่าแนะนำแนะนำ FC หน่อยจะได้เป็นวิทยาทาน
จะเช่าพระที่ไหนก็ดูก่อนนะครับมีหนังสือพี่เอ็มครับ
เฮ้ย
แนะนำได้
จับมือที ใช้ได้นะพูดให้จบดิหนังสือซื้อไหน
ร้านเอ็มหัตถ์เทพนะครับ
เห็นไหมอย่างที่บอกไปว่าอย่างอย่างพี่เขาเองก็พอรู้ว่าเออแบบพระเนี่ยศึกษาต้องใช้ความรู้ก็เลยแนะนำ FC ว่าให้ให้ซื้อหนังสือดีกว่านะครับเพราะอย่างพี่วันนี้เขาก็จะซื้อหนังสือเล่มหนึ่งใช่ไหม
ยังครับ
เอ้า โอ้โหตายแล้วให้เราก็นึกว่าเออ ได้แนะนำ FC ซื้อแต่เราไม่ซื้อแต่เขาก็ไม่เชื่อดิ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อที่หลังครับ
เอ้าทำไมอ่ะทำไมนี้ซื้อได้อ่ะ
ช็อตไปแล้วครับ
ฮะช็อตเลย โอเค ประมาณนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับที่เป็นมาเป็นวิทยาทานนะให้ความรู้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้อยากจะได้รู้ว่าของแท้ของเก๊เป็นยังไงด้วยนะครับจะได้แบบเราจะได้แบบว่าศึกษาถูกแล้วก็ไปเล่นหาให้ถูกทางนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
โอ้ ครับผม ครับ
สวัสดีครับน้องอ่าสวัสดีครับอะไรอะ
เอาเพื่อนผมมาด้วยไม่ได้
มาไหมอะมาเอาพระปล่อยหรือมันเล่นกันไม่ปล่อยพระคนเดียวเลยอ่ะมานี่นะฮะ คือคือถ้าถ้ามีมีเพื่อนอยู่มันจะไม่เขินใช่ไหม
ใช่
หรอเขินใครวะ
เขินกล้องเลย
เขินกล้องเอามามามาเพื่อนมา
เปล่า
อ่าถ้าปล่อยพระต้องมีเพื่อนด้วยอันนี้คือไปเช่าด้วยกันมาปะครับ
เปล่า
อันนี้ใครใครเช่ามา
อันนี้ปู่ให้มา
ปู่
อ๋อเป็นพระปู่ฮะปู่ปู่ใครครับ เอาแล้วอันนี้คือ
เพื่อน
ใช่
เพื่อนพระน้องแต่ให้เพื่อนมาก่อน
ใช่
ทำไมอ่ะ
อาเนี่ย
เดี๋ยวพี่เลือกออกมาทีเดียวแล้วกันว่าว่าว่าอันไหนไม่แท้ดีไหมแล้วเดี๋ยวให้กล้องถ่ายทีนึงเนาะอันนี้เสมาของหลวงปู่ทิมเนาะเหรียญแปดรอบนี้ยังไม่แท้นะครับเหรียญเห็นข้างสร้างเวหลวงปู่โต๊ะอันนี้ยังไม่แท้นะนะครับเหรียญจิโกก็ไม่แท้นะครับ ก็อันนี้ของหลวงปู่ทิมเหมือนกันอันนี้ก็ยังไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับจริงๆจะบอกว่า กล่องเขาไม่ใช่อย่างนี้นะเจริญพรบนนะพระใครนะ
ของปู่
ปู่เล่นพระไหม
เล่นเต็มเลย
หรอไม่ใช่พระปู่มั้ง เช่ามาปะเนี่ย
ไม่เช่า
ไม่ใช่มา
หรอเพราะว่าเพราะว่าที่พี่พี่ถามมาพระเขา
ใหม่
พิมพ์พระพระเขาไม่ได้แหละทั้งทั้งหมดเลยจริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้อะอยากจะได้ข้อมูลองค์ไหนแบบพิเศษเพิ่มเติมไหมจะได้คุยองค์นั้น
ไม่มี
ไม่น้องเขาไม่พูดเลยเลยอะ เขินไงเปล่าเขินกล้องเหรอ
ครับ
เขินกล้อง
ใช่
เหรอ ก็ตากล้องผู้ชายไม่ต้องเขินหรอก เขินผู้ชายด้วยกันเขินไหมเขินตากล้องไหม เขินเหมือนกันเฮ้สองคนนี้ยังไงเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าถ้าถ้าไปเช่ามาก็อย่าไปเช่าแล้วกันแต่ถ้าเป็นของของตาของพ่ออะไรเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ที่พี่ไม่ได้หยิบกล้องเนี่ยเป็นเพราะว่าพระมันไม่แท้แบบดูง่ายนะครับอันนี้บอกก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวน้องแบบเอ้ยพี่แม่งไม่หยิบกล้องมาดูเลยวะไม่ส่องหน่อยคือพอเราเจอลักษณะแบบนี้บ่อยเราเราเราด้วยความที่เราชินตาเราก็เลยจะไม่ค่อยได้หยิบกล้องขึ้นมาดู นะครับเพื่อความรวดเร็วด้วยเนาะก็ถือว่าดูคร่าวๆให้นะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาเช็คแล้วกัน
ครับ
เนาะ มีอะไรอยากจะคุยกับกับตากล้องไหม
ไม่ครับ
เขินตากล้อง มือจิกอะไรอยู่ได้เนี่ยเอางี้กันเดี๋ยวให้ไปคุยกันสองคนไหมตากล้องคุย
ไม่ครับ
โอเคนั้นพี่ขอบคุณมากกันวันนี้เข้ามาคุยกันมีมีไม่มีอะไรคุยเลยเหรอ
เขินเลยที่ผมไม่เคยมาถ่าย
หรอขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่ะนี่พี่เขาพามาเช็คเนาะเป็นปิดตากระหนกข้าง ไปซื้อเขามาด้วย
โอเค รู้เรื่อง
อืม สมมุติว่าถ้าถ้าไม่แท้นี่ก็ไปคืนเขาใช่ไหม
ก็ต้องไปคุยกับเขา
ไปคุยกับเขาคุยว่าอะไรฮะ
ก็ไม่แถให้กูอ่ะ
ไอเอ็มมันบอกไม่แท้ไอพี่ลองพูดได้ผมเป็นเพื่อนแล้วกันให้คิวเลยครับพุ่มกับ
ใช่
สามสองหนึ่ง action
อ่า
เอ้านี่เอาพระอะไรมาให้เนี่ย
ก็ปล่อยไปแล้วอ่ะ
ตอนเมื่อก่อนบอกจะซื้อคืน
เอาละก็ก็ปล่อยให้ไปแล้วไง
ไปดูเอ็มมาบอกไม่แท้เด็
ไปดูเอ็มไปไปดูเอ็มดูเลยฮะไปดูว่าทำไม
เออ เอ็มหัตถเทพ
หัตถเทพ
หัด
เขาชื่อหัตถเทพด้วยวะอันนี้ผิดคนเปล่าเพจปลอมแล้วเอาคืนเลยมั่วเอ็มว่าไง
หัตเทพหัตเทพอ่ะ ใช่แล้วล่ะ เอ็มดูมาแล้วไม่ใช่แล้วนายจะว่าไง
แล้วนี่ไงบัตรก็มี
อ่า
แล้วเอ็มเป็นใครอ่ะ
เอ็มเป็นคนดูพระ
เอาบัตรรับรองก็มีนี่ก็พระเกี่ยวเลย
มี บัตรแท้
แล้วพระ
ก็แท้
เอาก็แท้ก็ขายก็ถูกแล้วไงก็ขายให้เพื่อนไปแล้วไงเพื่อน
ตอนนี้อยากคืนร้อนเงิน
อ่าคืนหักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
จัดไป
อ่าโอเคซื้อไปอะไร
สิบห้า
สิบห้าบาท
นี่เช่ามาหมื่นห้า
เอางี้เอาแมสออกแล้วกันไอ้มันมันกระดกกระดกมันจะปิด่ตาอยู่แล้ว
นี เห็นไม่ได้
ฮะ
เห็นไม่ได้แล้วขับ
แมสจะปิดตาอยู่แล้วโอ้โหออกเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับแท็กซี่ไม่ไม่มีใครขึ้น
ทำไมอ่ะ
ถ้าจำได้หมดยุ่งอะเด็
จำไม่ได้หรอกบางทีเขาขึ้นแท็กซี่เขาว่าก้มก้มหน้าเล่นโทรศัพท์แล้ว
จำได้ อืม
ฮะ
เอางี้พอแล้วเห็นแค่ลูกตาพอแล้ว
อ๋อพี่พี่ขับแท็กซี่อยู่ใช่ไหม
อ้าว
ไม่ไม่ก็ไม่มีใครรู้หรอกพี่ไปบอกเขาทุกอย่างวันหลังก็ไม่ต้องบอกหมดหรอก
นะ จอดข้างออดี้ไม่เห็นเลย
อ้าวไปไปขูดรถเขาวะเนี่ย
เหลืองเหมือนกัน
อ่าสรุปก็คือซื้อเพื่อนมา
ครับเช่าเพื่อนมา
เราจะมาคืนเพื่อนสิบสิบห้านี่คือเท่าไหร่
หมื่นห้า
ซื้อหมื่นห้าถ้าคืนถ้าหักเปอร์เซ็นต์นะคืน
อ่ะ ไม่เป็นไร
ได้เนาะ
แต่จริงๆอยากให้เป็นของแท้
ทำไมฮะ
จะได้ไปไอใส่ต่อ
อ๋อได้ไปบูชาต่อใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะคนดูแล้วบอกไม่แท้ไม่แท้เราก็เลย
อ๋อมีคนดูแล้วเหรอ
สงสัย
ไม่ใครใครดูให้
เทพดูแล้วไง
หัตถเทพดูแล้ว
ตอนนั้นใส่กรอบมา
เคยเคยเอามาแล้วฮะ
เคยมาแล้ว
แล้ววันนี้ใหม่ทำไมอะ
ตอนนี้แกะมาให้ดูเลย
แล้ววันที่มาใส่กรอบอะ
เอากรอบออกแล้ววันนั้นบอกบวม
ใครบอกฮะ
บอกบวม
อ๋อเหรอผมบอกบวมเหรอ กินเยอะว่าบวมเลย
บอกบวม
อะไรบวม
พระบวม
อ๋อพระบวมตกใจเลย
คราวที่แล้วบอกไม่โกรธกันนะ
แล้วคราวนี้โกรธอะไรฮะ
คราวนี้จะได้รู้กันแล้วอ่ะแกะมาแล้วอ่ะ
เขามีบัตรด้วยนะเนี่ย อืม
เดี๋ยวเหนื่อยใจสิ
ลำบากใจไม่เดี๋ยวไปทะเลาะกันอีก
เดี๋ยว
แล้วเรื่องของเรื่องอ่ะผมดูไปแล้วรอบนึงพอดูไปแล้วปุ๊บมันจบแล้วไง มันดูไป
ไม่ ไม่จบอ่ะเด็ก
ทำไมอ่ะไม่จบคือบอกไปแล้วว่าไม่แท้ไม่หรอ
ใช่
มันก็รู้เรื่องแล้วอ่ะ
สงสัยมาก
หรอ
อีกทีนึงทีนึง
นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอาแล้วอืม
ขออีกที ขออีกที
ข้องใจใช่ไหม
ข้องใจ
อันนี้ถ้าคนนี้ขึ้นแท็กซี่ปุ๊บเห็นปั๊บ
สี่สิบ
ไอ้สี่สิบ
คนเดินกดสามห้า
อ๋อ
อันนี้สตาร์ทสี่สิบ
เพราะอะไรฮะ
ต่างชาติ
ต่างชาติจริงเหรอต่างชาติแล้วรับสี่สิบ
อืมผมไม่เคย
แบบมาปุ๊บเอ้ยไปตรงนี้เนี่ยไกลๆแมวเหมาแล้วกันง่ายดี
ไม่เหมา
แท็กซี่เป็นอย่างเงี้ยบ่อยเลยตอนเมื่อก่อน
อืมอย่าว่าทุกคนดิ
หรอไม่เหมือนกันหรอ
ผมเป็นคนดี
นั้นคนไม่ดีดิ
เอาคนเหมาคนไม่ดี
อ้าวไปว่าเขาอีกผมจะไม่พูดเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยผมขึ้นแท็กซี่อ่ะ ผมไปใกล้ๆอย่างเนี้ยผมบอกว่าเออพี่ครับไปตรงนี้ครับไม่ได้ครับผมเหมาอย่างเดียวเลยฮะเหมาเหมา
ไปยืนอยู่แถวไหน
อุ้ย เลิกเลิกผับนี้ปิดอย่างเงี้ยไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยจะให้เหมาอย่างเดียวเลยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะเขาเห็นเราเมาดิ
หรอไม่ผมไม่ได้กินนะฮะผม
แล้วไปยืนทำไมในผับ
ไปเป็นเพื่อนคุณเม้งครับ
เทปนี้ยาวแน่เลยเนี่ย
ไม่จะตัดออกครับแล้วตัดหมดอ่ะพี่
หรือเธอตัดออกให้หมดใช่ไหม
พี่ออก ตัดออกหมดเลยฮะไม่ใช้หรอกครับ
โอเค
เอามาดูพาพี่หน่อย
เอาละ
เอาองค์นี้นะฮะมาเช็ครอบแรกเนี่ยอยู่ในกรอบ เอาไว้ดูปุ๊บ ผมบอกว่า
พระบวม
พระบวมก็เลยไปแกะพลาสติกออกวันนี้พี่บอกว่าเขาเนี่ยแม่งมีพลาสติกแล้วถ้ามึงบอกบวมอีกเนี่ย
อ่า
โดนแน่ถูกไหม
อ่า
วันนี้ต้องชัวร์เลย
เจ้าของพระต้องโดนแน่
อ้าว อย่าทะเลาะกันได้ไหมเอางี้เราคุยกันก่อนว่า
<laughs> ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะ
ถ้าพระไม่แท้เนี่ยเราไปคุยกันดีๆ
อ่า ใช่
ห้ามทะเลาะกันเพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวหาว่าผมเป็นตัวกลางไม่ดี
เพราะเขาว่าให้ผมมา
เอาเหรอ
เออ
โอเคฮะดูให้พี่ก็เลยกันคุยกันตั้งนาน เช่านานยัง
เจ็ดปีเนี่ย
แล้วบูชาอยู่เจ็ดปี
ใส่คอตลอด
แสดงว่าองค์นี้นี่ที่บอกมีพุทธคุณใช่ไหม
ไม่มี เริ่มจะไม่มีแล้ว
เอามาสรุปไปจบจบ จะมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มี
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
พี่ไม่มีกับเขาเขามีกับผมไหม
ไม่มีหรอก
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ผมไม่ได้อยู่ในตอนที่มี
นี่ไง กะแล้ว
ทางนู้นส่งมาให้ทางนี้
อืม
แล้วทางนู้นบอกมาคุยกับทางนี้
อืมโยนขี้ไหมผมเลย
เออ
คือถ้าบอกไม่แท้ปุ๊บอ๋อเอ็มบอกสบายเลย
จะ จะได้ขาดขาดไป
องค์นี้นะผมบอกก่อนนะพี่อันนี้เป็นพระที่ดูยาก ที่ดูยากเพราะอะไรฮะทำไมผมถึงดูนานเลยพี่เพราะพระองค์เนี้ยพระเขาใช้มาเยอะพอใช้มาเยอะปุ๊บเนี่ยสภาพพระเนี่ยมันมองไม่เห็นจุดตำหนิเลยเลยแต่ด้วยความที่พอเราเจอพระบ่อยเนี่ยมันทำให้เราเห็นบางอย่างที่เป็นเป็นจุดที่สำคัญอ่าใจชื้นนะ
ค่ะ ค่ะ ตะกรุดเหรอ
ยังไม่พูดเลย
อ๋อ
เป็นจุดที่สำคัญแล้วน่าจะมีโอกาสที่ที่ชี้ขาดได้
อ่า
อ่าบางทีจุดนั้นก็อาจจะไม่ใช่จุดที่แท้ก็ได้นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ยังใจชื้นอยู่เลยนะสรุปเลยพี่ องค์นี้นะพี่เป็นพระแท้พี่
พระแท้
แท้ครับแต่พระเขาใช้มาเยอะหน่อย พระองค์นี้ถ้าอยู่ในกรอบเนี่ยถ้ากรอบยิ่งแบบห้อยมานานๆแล้วกรอบมัวมัวเบอร์เบอร์เนี่ยยิ่งดูยากเลยแต่ถ้าแกะมาเนี่ยดูง่ายหน่อยเพราะมันจะมีเห็นขอบด้านข้างคือพี่เขามาก่อนรอบแรกนะฮะเขามาให้ดูก่อนผมบอกพระมันบวมๆอันนี้อันนี้บวมจริงเพราะว่ามันไม่เห็นอะไรเลย
อืม
พี่ก็เลยไปแกะออกมาทีนึงแต่พอแกะมารอบนี้ดูละเอียดเลยฮะ
ครับ
ได้เห็นด้านข้างครับอันนี้พระแท้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าพระมันดูมันมีแท้ดูง่าย
ครับ
บางองค์แท้แต่ดูยากองค์นี้เป็นพระที่ใช้มามันเลยดูยากแต่วันนี้แท้สบายใจอ่ะสบายใจปล่อยปะล่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ แท้นะ ปล่อยได้ปล่อยได้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวไปหลังร้านนะรอทุบอยู่ วันนี้สบายใจยัง
สบายใจแล้ว
อ่าโอเคครับอาจจะปล่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเช่าให้แท้หรือเปล่าไม่รู้ถ้าที่นี่บอกแท้ปุ๊บเนี่ยเรารับเช่าให้อยู่แล้วนะครับก็พี่คุยกันหลังร้านได้เลย
อ่า อ่า
นะโอเคครับก็ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนอื่นรออยู่ฮะ
เดี๋ยวลองดูอุ้ยตายแล้ว ได้คุยกับเพื่อนได้หน่อย
อ่าไปฮะอย่าเพิ่งครับนั่งก่อนพี่
อ้าวทำไม
คืนพักก่อนครับรับฮะ
ครับ
ถ่ายรูปนิดนึงครับหนึ่งสองสาม แชะ
เจริญพร
ไปฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้มาหาเช็คทั้งพระเช็คทั้งคนนะฮะก็มีทั้งเก๊ทั้งแท้นะครับสลับกันไปก็ถือว่าเป็น action ที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ช่วงช่วงนี้นะครับใครที่แบบเออแบบอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ให้น้องเอ็มเนาะก็ลองทักมาแล้วกันนะครับวันนี้เราก็มีการเช่าพระไปด้วยเนอะแล้วก็ถ้ามีแบบใครมาสนับสนุนหรืออะไรก็ติดต่อมาแล้วกันแล้วผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับนะฮะก็เราก็รับทุกอย่างในตอนนี้นะฮะเพราะตอนนี้เราทีมงานเราเยอะฮะหลังๆทีมงานบอกกินแต่มาม่านะครับวันนี้ก็อยากจะให้ทีมงานกินเหลาบ้างนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวเนี้ยฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะครับก็เดี๋ยวไปรับชมมันเทปหน้านะวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ